ดีไปโอมฮัลโหล
โอเค Okay. Who have watched all the episode already?
เราบอก inter fan
อะไรนะ
เราไป inter fan แบบคำถามแบบที่พี่ถามเลยเป็นภาษาอังกฤษ
เมื่อกี้ถามอะไรบ้าง
ถามว่าใครดูตั้งแต่ตอนไหนบ้าง
ถามไปแล้ว
เอาเมื่อกี้เหรอ
ผู้ฟัง
ฟังอ๋อลำโพงมันดัง
เนี่ย เนี่ยโอ้พี่มาร์คบอกเขาจบปริญญาโทไม่มีใครเชื่อนะ
ผมจบภาคไทยครับ
อ๋อโอเค
จบภาคไทย
โอเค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 
อะไรจบจริงแล้ว
จบจริง
สิงหาคมนี้
ครับ
ฝากไป ไปได้น่าจะไปได้นะวันที่แต่ว่ามันตรงกับคอนเสิร์ตเจมส์โฟร์เลย
อ่า
31 ธันวาเอ้ย31 สิงหา แต่ว่าก็
แล้ว คุณจะจัดงานแยกป่ะ
ผมไม่รู้ผมไม่คุยกับอาจารย์เลยว่ามันจะจัดงานยังไงได้บ้างเดี๋ยวจะแจ้งเป็นขยักขยักไปนะฮะ
มีอะไรอยากคุยกับ inter fan ไหมครับ
มากี่โมง What inter fan what time you come here?
Five?
Yesterday.
Really?
Yesterday.
Where you come from?
You
Oh.
sleep here ไหม Sleep here ฮะ Police อะไม่มาแบบพิ้วพิ้วดูเหรอ อ๋อ Yeah. อะไรนะ มาทุกวัน
Really?
ถ้ามาทุกวัน แสดงว่าไม่ได้มาหาเรา
When you doing here?
ถ้ามาทุกวันไม่มาหาเรา
Okay. Who have any question for us to answer? อวยพรให้หน่อยกดบัตรกดได้อยู่แล้ว
แต่จะกดให้ทันนะเพราะว่าแม่โอมจะเหมาครึ่งโรงก่อน ตอนแรกแม่โอมจะเหมาก่อน
แม่ผมซื้อแบบ
และแจก
เก็งกำไร
เก็งกำไรก่อน
เก็งกำไรกดนิดหน่อยหาค่ากะปิน้ำปลา
อะไรนะ อันนี้นะแม่รู้ยังว่าวันนั้นมี final EP กลัวแม่จะไม่รู้
อ่ะเอออยากพาแม่จิ๋มมาเจอแม่เจม
แม่จิ๋ม ไม่ใช่จิ๋มเหรอ
เอา
จริงป่ะ
เออ
ไม่เคยเรียกแม่อย่างเดียวเลย
ชื่อในวงการชื่อจิมมี่
จิมมี่
เวลาตอนเข้ากรุงเทพอะครับ
จิมมี่
ชื่อมันก็ต้องนิดนึงนะอยู่อุดรชื่อจิ๋มเข้ากรุงเทพชื่อจิมมี่ ฮะอยู่แล้ว
แม่มาไหมวันนั้น
นะ
มาอยู่แล้วแหละใช่
คือแม่ผมถามว่า เออจำเป็นต้องมาหรือเปล่าแม่กำลังดูอยู่เพราะแม่ติดงานในวันนั้นแต่ว่า
อ๋อ
เออแม่ไม่อยากมาเจอพี่มาร์ค
ไม่อยากมาเจอ
อยากมาเจอ
ไม่อยากมาเจอ อ๋อไม่อยากไปทำอะไร
แม่ผมก็เป็นแฟนคลับคุณไง
หรอจริงแม่โอมน่ารักมากเจอปุ๊บเข้ามากอดปั๊บทุกอย่างแม่ผมเจอหน้าปุ๊บด่าปั๊บ
ชอบ
ต่างกันลิบลับ แต่แม่ผมไม่รู้จะมาหรือเปล่าเพราะว่า จริงเขาไม่ได้ทำงานหรอกเขาจะติดงานอยู่แค่2 วันต่อเดือน
16กับ1นะครับ
1 กับ 16เขาจะติดงานแล้ว
เออ
ล่าสุดมีงานเช็คมาวันที่16ถามแม่รับงานไหม
อืม
คิดนานทำไมวันที่16 มาจะไม่
เป็นผู้ตรวจบัญชีอะไรอย่างงี้ป่ะออดิต
ใช่เขาจะตรวจหลายๆบัญชีที่จะโทรเข้ามาหาเขาเชื่อไหม16เนี่ยเขากางกระดาษละ
อ่า
เขาจะนั่งละสายโทรเข้าแม่งทั้งวันเลย16แล้วเวลาผมมีเวลาอ่านบทผมจะได้บทมาเป็นปึกๆใช่
อ่า
ผมมาเก็บบททุกซีรีส์ทุกเรื่องเลยนะเพื่อเอาไปให้แม่กระดาษไหนมาไม่ใช้มาเก็บไว้แล้วแม่ใช้
เออ อ๋อ
ใช่แม่ก็จะเละแล้วเพราะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจงานเละทั้งห้อง อะไรนะ ประมาณนั้นคือผมเห็นมาตั้งแต่เด็กนะหลักสูตรนี้ไม่จบสักที งงเหมือนกัน
อืมอยู่แล้วสุดๆอุ้ย
ได้อยู่ตรงกลางตรงกลาง
โทษนะครับวันนี้เอาคนขับรถมาด้วย
ก็เหมือนนะจริงๆผมบอกว่าเฮ้ยผมอุตส่าห์เสียเสื้อมาตั้งแพงคุณ ใช่ไหม เขาบนบอกเหมือนมาขับแท็กซี่มาส่งโอมทำงาน
โอ้โห ใช่แต่ว่าเสื้อข้างในเขาเนี่ยก็
ปึ๊บ
ไม่น้ำหนักเท่าเดิมเนี่ย ของเขาแม่
ให้ดูเสื้อใจเย็นๆนะ
ให้ดูเสื้อ
คือเสื้อนี้
ใส่
ขนาดนี้แหละ
ใส่เท่าไหร่ อ่ะ ให้แต่ละคนทาย
เดี๋ยวให้คนทาย
โอเค
สมมติ
I game for you guys. Guess what's the price of the shirt?
มีลึก vintage shirt
อ่ะ Guess the price.
50 บาทโอ้โห
อันนี้20,000 20,000ขึ้นอีกขึ้นอีกครับขึ้นอีก20,000
50,000 50,000ลงมาหน่อย 45,000 ใช่
เฮ้ย
ล่าสุดเพิ่งซื้อโดนไปเกือบแสนกว่าบาท
เฮ้ยรวยอ่ะ ไม่เคยตกถึงมือกันบ้างเลย
ไม่คุณอยากได้ตัวไหนคุณก็หยิบไปใส่สิ ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
เดี๋ยวหยิบถูกตัวแล้วคุณจะหนัก
ถ้าเป็นคุณ45,000คุณซื้อป่ะเอาจริง
ผมเลยติดกับลุงพลไว้ก่อนไง
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นความชอบความชอบความชอบ
ใช่ความชอบ คอนเสิร์ตไม่รู้แพงกว่าพูดจริงใช่
จริงไหมเนี่ย คุณจะบอกขับแท็กซี่อยู่เลยเมื่อกี้
ไม่มีคนบอกมา
อ๋อ โอเค ครับผมเห็นเหมือนเด็กจุฬาป่ะครับคนนั้นใช่ไหมใช่
อุ้ย ตายแล้วพี่น้องร่วมสถาบันหรือเปล่า
เด็กจุฬามันหน้าตาดีนะนี่เรื่องจริงจริง จริงป่ะเด็กจุฬามันหน้าตาดี
ฮะ
เป็นคาทอลิกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่เห็นรู้เลย
เอ้า
แฟชั่น
ใช้ใส่พาเครื่องมาปะมันไม่เข้าดิ
ล่าสุดผมจะซื้อพระนะนี่เรื่องจริงผมโดนหลอกมาด้วย
เออ รู้แล้วคุณเล่าให้ผมฟังแล้วว่าคุณโดนหลอกคุณโดนหลอกยังไง
ล่าสุดผมจะซื้อพระผมดูพระทุกวันเลยผมอยากซื้อพระเป็นแบบเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจบวกกับแฟชั่นคือผมจะเลือกองค์ที่แบบว่ารู้สึกพุทธคุณเหมาะกับเราแล้วก็ห้อยแล้วสวยผมก็เลยไปประมูลใน Facebook
อ่าฮะ
คือผมเนี่ยเป็นคนซื้อของใน Facebook อันนี้ทุกวันนี้มีใครซื้อของใน
อ่าฮะ
Facebook อยู่บ้างครับ โอ้โหคนแก่จริงๆผมเป็นคนซื้อของใน Facebook ตลอดเวลา แล้วก็ไปประมูลใส่ราคา ผมปิดไปประมาณองค์หนึ่ง11,000 บาทแล้วก็อีกองค์หนึ่ง29,000 บาทรวมๆประมาณแบบ40,000
อ่าฮะ
โอนไป ผมก็รอรับละทีนี้
พี่มาร์คนี่เขารวยเนาะทุกคน เออ
ไม่เราละ
<laughs>
นั่นแหละโอนไปแล้วก็ หายไปเลยบล็อกเราไปเลยหนีเราไปเลยแล้วก็โอ้โหซวยที่เป๋เลย
ไม่คือตอนแรกคือเขาให้โอนมาก่อนใช่ไหม
เขาให้โอนมาก่อนแล้วยังไม่ได้เขียนบันทึกว่าคุณปิดประมูลองค์ไหนไป
อ่า
ทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าพี่โอนอีกรอบนึงได้ไหมแล้วเขียนบันทึกให้ผมด้วยผมจะได้ไปส่งลูกค้าผมก็เลยแม่งแปลกๆว่ะก็เลยบอกว่าพี่ผมไม่มีตังค์โอนแล้วแบบพี่จะโอนคืนก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมโอนให้ใหม่เขาบอกว่าพี่ก็ไปหายืมคนมาก่อนสิโอนให้ผมอีกรอบนึง
อ่า ไม่
มันแบบพูดจาไม่ดีแล้ว
เออเขาอ้วนแล้วเนาะ
อะไรนะ
เขาแบบเริ่มแบบหงุดหงิดละ
เริ่มหงุดหงิดแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมพูดจาอย่างนี้วะ
เออ
ผมบอกเอาจริงถามตรง เป็นมิจฉาชีพใช่ปะ ถามเลยคุยแชทเลย
<laughs> แล้วเขาว่าไง
บล็อกไปเลยไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้เหมือนเป็น Facebook กำลังบล็อกแล้วมันไม่สามารถส่งข้อความหาได้แล้ว
อ๋อแต่ผมรู้ทริคของพี่มาร์คนะเวลาเขาจะซื้อของอะถ้าเขาอยากได้ราคาถูกอะเขาจะบอกว่าแฟนไม่ให้แล้ว เขาจะบอกแฟนไม่ให้เท่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บอกว่าพอดีเมียผมไม่ให้ซื้อแล้วครับ คือ Facebook ไม่ใช้คำว่าเมียครับคือ Facebook เนี่ยคนกลัวเมียส่วนมากจะเล่น แล้วก็บอกว่าเมียผมไม่ให้ซื้อครับผมมีปัจเจกเท่านี้ลดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เออ
อะไรนะ ผมสู้อยู่แล้วเพราะบ้านใจกล้า มีจูเนียร์อยู่ข้างๆไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
ฮะ
เมียไม่รู้ครับ
อ่า <laughs> โอเคโอเคโอเคถาม inter fan บ้างดีกว่าว่า
ครับ
ใครจะมาบ้าง
โอเควัน
วันที่
24 6มิถุนา เหนื่อยแอบ
เอาเพิ่งจริงโอเค Who gonna come to our fan meet next month?
กี่บาทไม่ดี
Inter fan you listen me นะ again.
You gonna come to our fan meet
Next
the final EP.
month fan, yeah, final EP Sweet Tooth Good Dentist 6 June you come นะ Okay, you promise. I remember your face all แล้วนะ
อ่ะ
อ่ะ
กด
50,000 บาทนะ ถ้ามีบัตร
50,000 บาทโอเค
มีอยู่แล้ว You 24 this month you wake up 10 o'clock okay?
Tomorrow
พรุ่งนี้เขาไม่ขาย เออว่ะพรุ่งนี้ tomorrow.
Tomorrow 10 a.m.
Yeah, you wake up, wake up, you
อ่ะ
No ล้างหน้า you กดบัตรก่อนเลยนะ เดี๋ยวมันไม่ทันนะ
ถ้าใครไม่มาจะทำยังไง
I'm บล็อก I'm hungry เลยนะ เอ๊ะ I'm อะไรนะ
Angry
อะไรนะ
Angry
I'm angry เลยนะ โอเค เออหิวก่อนไงค่อยโกรธ
เข้า มาไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวเข้าไปกินที่งานไม่ได้เพราะว่า
เออ you กดใบเดียวพอ ถ้ากดหลายใบเดี๋ยว you ไปขายต่ออ่ะ you ใบเดียวพอ โอเคไหม tomorrow นะ โอเคนะ โอเค
โอเค See can spoil for the final EP.
โชว์ โชว์ mini show.
Yeah, belly dance.
Yeah.
พี่มาร์คก็จะดู belly dance.
ผมนี่รำได้ถึงกระเดือกเลยจะบอกให้ Example.
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
โอเค โอเค ทำได้แค่นี้แหละ Baby T
แล้วเขาจะเสือเขาจะ ขออีกรอบดูไม่ชัด
ไม่จะดูว่าเก่งในดูย้วยหรือเปล่าไม่รู้
โอเค ขอดูคนเดียวขอดูคน
จริงเหรอ เอางี้เลยเหรอ
เอ้ยขอดูคนเดียวขอดูคนเดียว
เอาจริงเหรอ
ใครดูคนเดียว ขันที่แล้วไม่มี
นี่เลยเหรอ เอาบ้างเหรอ เอออ่ะ
อันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาเขิน
เนี่ยเขาสั่งให้ผมทำ แต่ถ้าคุณเขินวันนี้วันที่6 มิถุนายนคุณต้องทำนะ
ฮะ
คุณสัญญาไหมให้คุณไปซ้อมก่อนผมรู้ว่าคุณเขิน
อ่า
คุณเขาเป็นคนมีค่อนข้าง perfectionist เวลาเขาจะทำอะไรเขาจะเป๊ะนิดนึงเขาซ้อมก่อน
โอเคผมเขินที่จะให้ทุกคนดูอ่ะของคุณดูคนเดียวได้ปะ อ่ะขอเพลง
มาร้องไงนะ ไม่เข้ามาใกล้ๆผมเป็นคนสายตาสั้น ไม่เห็นเลยใกล้อีกใกล้อีก ถ้าเธอเป็นเสือคงจะเป็น
แป๊บ
เขาให้โยกไม่ให้แอน
เอาโอเคขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ถ้าเธอเป็นเสือโอ้
คุณสู้ผมก็สู้
ถ้าเธอเป็นเสือคงเป็นเบอร์
เป็นไงมันเป็นยังไงครับบอกให้คนดู
So hot so hot so hot โอ้ หูแดงเหรอ ไม่แดง เซ็กซี่มาก เซ็กซี่ก็บอกคะแนนเนี่ย จริงเหรอ
ของแบบมันอยู่ที่ inner หรือเปล่า ไอ้ โอมมาโอม
ยากเลยอ่ะ
อ่ะ Today we โอมใช่ไหม
คือวันนี้เขาเป็นสีดำคุณไปเท่อะ
No man วันนี้ my soul is so high.
ผมชอบ harassment ผมนะมันชอบบีบตูดผมเนี่ย
อย่าบอกว่าไม่ชอบ
หูแดงอีกแล้วอ่ะไม่ผมเป็นคนเลือดลมสูบฉีดง่ายแล้วมันจะออกที่หูอย่างเดียว
เขิน อ๋อ
เป็นกรรมพันธุ์แม่ก็เป็น
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วพี่ชอบผมก่อน
ผมว่าอันนี้ ใครคิดว่าโอมชอบผมก่อน คุณเห็นแค่เบื้องหน้าไง เบื้องหลังเอาจริงๆเขาหวั่นไหวกับผมแหละ
คุณเอาอะไร ฮะคุณเอาอะไรมาพูด
เอาก็เวลาให้เล่นอะไรจริงแบบเอาจริงเอาจังอ่ะคุณเนี่ยชอบแบบเล่น ทำหน้าแบบไม่เต็มใจอ่ะ
มันเอื่อม
เพราะคุณเขินเขาไม่กล้า
มันเอื่อม
ไม่เอือมหรอกคุณเขินจริงคุณแค่แบบว่าเล่นให้แบบดูแบบเฮ้ยฉันไม่อยากทำเลยแต่จริงคุณอาจจะแบบอุ้ยถ้าเรารู้สึกเขามากกว่านี้ทำไงดีนะ ผู้หลงตัวเองไปว่าเนี่ย
เนาะดูสภาพ
ดีครับแต่ผมขับรถให้คุณได้ไงชอบ
ฮะ
ผมขับรถผมขับรถได้ไม่กดมิเตอร์ด้วย
ได้เหรอ เราต้องจ่ายเป็นอะไรครับ
โอ้ก็แล้วแต่อารมณ์นั้นว่าผมอยากได้อะไรอยู่
อุ้ย อยากได้อะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
อยากได้ยอดกดบัตรครับผม
อยากได้ยอดกดบัตร
อยากไลฟ์
อยากได้ยอดกดบัตร วันนี้มีคอนเทนต์อะไรทำไหมวันนี้ มีเล่นอะไรไหม อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปไลฟ์กี่โมง ตอนนี้กี่โมงละ6:50ยังอยู่ได้ ทำท่าหน่อย ก็มาทำท่าอะไรกัน
กลัวเลย ไม่ได้
น่ารักดีออก น่ารักไหมโอเค
ถ้ามีคนว่าโอเคผมว่าโอเคครับ
เกี่ยมเขาติดเกี่ยมอ่ะ 3 2 1 โอเค อันนี้แหละ อ่ะ 3 2 1 แหละ แหละ เอาจริงๆมันดีนะเพราะเวลาคนเลื่อนผ่านมาดูเนี่ย คนต้องมาดูว่าเฮ้ยมันเป็น AI หรือเปล่า ที่ AI เวลานิ่งๆแล้วมันจะทำเองแค่ที่อะไร อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องมาเช็คว่าเฮ้ยหรือ AI เนี่ยมาทำจริงๆใช่อยากให้ทุกคนได้ดู
อ๋อ คือ รู้แล้วว่าทำไมทุกคนถึงแบบชอบพวกเรา
ทำไม
ก็ไม่ค่อย
ก็ไม่ค่อยปกติไง แฟนคลับเราก็เหมือนเรานั่นแหละ
หรอ
อ่ะเมื่อวานผมว่า
แต่โอ้โหผมอุตส่าห์วางลุกเป็นแบบ คนสุขุม
ออกจากด้อมไปเลยนะด้อมผมติดแกมออกจากด้อมนะด้อมนี้ไม่แกมเนาะด้อมนี้จกข้าวเหนียว กับส้มตำ
จบก็เราได้เสื้อตัวละ45,000 แล้วเราก็ หน้าเหมือน
ครับ
เฮ้ย
หมาม้า ฮี พิษยัว เฮดนิ้วเมีย
ตรงตัวเลย ก็ตรงเลย
ผมเรียนมาแบบนี้
นิปเปิล
Nipples
ฟ้องมามาเลย
มาม้า him not the mama friend my friend girlfriend girlfriend me โอ้โหเจ้าชู้มากเลยมีเมียด้วยกันเนี่ย
Our relationship is so complicated that you know. But you got a girlfriend. You got us.
Only one boyfriend you okay?
Okay.
อ๋อ มี have only one boyfriend
And
อ่ะ My girlfriend
ว้าว วันละหนึ่งคน1 ปีก็365 คนนะ
โอ้ ตื่นเต้นดี โอเคทุกคนวันนี้น่าจะต้องขึ้นไปไลฟ์แล้วนะครับ ขอบคุณมากที่มาเจอพวกเราลงทะเบียนกันยากไหมอ่ะ แต่ก็จะมีพนักงานทุกคนเลยไม่ต้องกลัวนะครับผม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปหาโอเคไหม